เป็นไงบ้างวันนี้เตรียมวันนี้ทำอะไรบ้างจัดของจัดของจัดของค่ะจัดของจัดของจัดของแล้วเตรียมตัวยังไงไปพรุ่งนี้ละบินไปไหนก็บินไปเช้าสุดเลยค่ะเดินทางออกเดินทางดีสี่ค่ะไฟแปดโมงครึ่งอ๋ไม่เช้าสุดก่บไปสองแไฟต่อพอไปแล้วค่ะใช่แล้ววันนี้จะได้นอนไหมนอนทั้งคืน ตื่นสายนอนล้วไปทำพิธีกับไฟเบบี้อยากมากเมหนา่าออแล้วเอาเอาน้เอาขัจะมีอบี้ยนะอบมแม่่ะเจดุคนแม่ขอรูปช่่องเออชุดนีก็ใช่เราจะท อ่กิโลมพอนีต้องกียงไปแน่นอนบอกเลยว่าหกิโลไมได้ค่องอนหรือเลอันนี้กินอะไรหรือยังกินข้าวหรือยังวันนี้เมื่อเช้ากินขาอของแลคะแล้วก็ตอนนี้ไม่องเอาอาหารมาให้ก็จะมีเป็นสักอะไรแล้วก็จะ w r สล์ค่ะแล้วก็ที่กองนมีสแกนไหล์เอาข้าวของนางงามมาให้เราหนูเพราะว่าเราได้อยู่หน้าหน้า ทุกคนออกไปยย้ายไปทัางู่เรามี็ภารกิจสุคัญเอเออเร็นะน้กหนักน้ำหนักมาักใช่มาคนแรกเลยออ่ไหนเดินเดินให้พี่ดูหน่อยได้ไหมอ่าโดนเดินตรงนู้นนะอ่าน่ารักดูนะดูนะดูนะอ่าเออตรงนี้แหละเดินมาเลยนงเลยนั่งนี่ ลับมอนลับหมอนนอนเลิศลับหมอนลับหมอนโอเอ่ามาน่าน <Ma. S 1> ี่โอ้โหโอ้ยเลิศนี่เออนั่นเห็นไหมนี่เห็นไหมอันนี้ก็เป็นไฟของเราที่จะแบบไปไปตู้เนาะชุดว่ายน้ำเออโอเคฝากอะไรถึงเนิดหน่อยนะะคั้นไม่ได้ไม่ใช่แพทเทิร์นที่จะโดนเอง เี่ต้องรอเกนว่านั้นคือมิสแบรนด์ไทยแลนด์ปีนี้จะจัดให้เราเป็นทีมอะไรเอชไวยนะบอกเลยไม่ธรรมดา่กระซิบได้ไหมใบนิดนิดะไรใช่วนสงขาทสงขาเนี่ยเรียบร้อยกระซิบเรามากระซิบเรามาโอเคฝากอะไรถุง FC หน่อยผากกำลังใจก็เป็นกำลังใจให้ชมาด้วยนะคะเวลคัมทดด้อมชมาทานีนะคะขอบคุณม คุยกับชาวบ้านกันได้เยอะๆนะ้นมามาเชียร์ชาวบ้านเวลาชาวบ้านไลฟ์มาให้กำลังใจมาพูดคุยป้องกันกันได้นะขอบคุณค่ะตอนนี้เกี่ยวกการแกะผมน่ารักมากเลยเออแต่ว่าทรงผมทรงผมสวยนะทรงผมสาวค่ะเดี๋ยวไปใส่วิกแล้วตอนนี้หัวเปิดมากนี่เดี๋ยวจะพาไปสระผมอยู่ต้องสระแล้วจะได้นอนไหมนี่ไม่นอนไม่นอนยาวเลยแล้วก็จะย้อมผมเ เขาสี่อะโอเคขอบคุณค่ะน่าพผ่อนนด้เลยอุ้ยร้องลองร้องเพลงสักหนึ่งกลุ่มให้หน่อยแกรนบอยออกแนวแบบลูกกรุงหรือลูกปุ่งนิดๆหน่อยๆเออเนี่อย ชิปอะไรเนี่ยวันนี้สิบดวงค่ะวันนี้สิบดวงค่ะ อุ้ยพอมากอุ้ยเมื่อวานเห็นลุกพี่ป้าเนาะเหมือนมากใช่ใส่ริมบป้นท่านสวใช่ไหมเมื่อวานหรือหรือว่าเมื่อวานแล้ววันนี้เสร็จรอบเดือ